เรื่องประวัติอาชญากรรม เรามาดูกันดีกว่าว่าในไทยเป็นยังไง พอพ้นโทษออกมาแล้ว มันก็ควรจะได้เริ่มชีวิตใหม่ใช่ไหมล่ะครับ แต่ถ้าประวัติมันไม่เคยหายไปล่ะ กลายเป็นเงาตามตัวไปตลอด นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในไทยครับ ประวัติอาชญากรรมมันเหมือนตราบาปติดตัวไปตลอดชีวิตเลย แล้วถ้าเกิดศาลตัดสินว่าบริสุทธิ์ แต่ประวัติยังคาอยู่ล่ะครับ คือตอนนี้เนี่ย ต่อให้ศาลยกฟ้อง ข้อมูลก็ยังอยู่ในฐานข้อมูลของตำรวจครับ เพื่อแก้ปัญหานี้ กระทรวงยุติธรรมเลยเสนอทางออกใหม่ขึ้นมา นี่แหละครับ ร่างพรบประวัติอาชญากรรม กฎหมายที่อาจสร้างความหวังครั้งใหม่ จุดสำคัญของกฎหมายนี้ก็คือการนิยามคำว่า ผู้มีประวัติขึ้นมาใหม่เลย นิยามใหม่ก็คือ ต้องเป็นคนที่ศาลตัดสินว่าผิดจริง และคดีถึงที่สุดแล้วเท่านั้น มันเลยเป็นการขีดเส้นแบ่งชัดๆ เลยครับ ระหว่างผู้ต้องหากับผู้กระทำความผิด ทีนี้มาดูกันว่า แล้วเมื่อไหร่ที่ประวัติจะถูกซ่อนไว้บ้าง ก็คือเมื่อได้รับการล้างมลทินพ้นโทษมาแล้ว 5 ปี หรือเป็นแค่คดีเล็กน้อยครับ และจุดนี้สำคัญมาก คือเจ้าของประวัติมีสิทธิปฏิเสธได้เลยว่าตัวเองเคยมีประวัติ แต่ก็มีกฎเหมือนกันนะครับว่า เมื่อไหร่ที่ต้องเปิดเผยประวัติ เพื่อความปลอดภัยของสังคม คนที่เข้าถึงได้ก็จะมีแค่หน่วยงานยุติธรรม หน่วยงานความมั่นคงของรัฐอะไรพวกนี้ครับ แต่ก็มีข้อยกเว้นสำหรับอาชญากรรมที่ร้ายแรงมาก คดีอย่างการก่อการร้าย ฆ่ามนุษย์ หรือฆ่าคนตายโดยเจตนา จะถูกเปิดเผยเสมอ แล้วเป้าหมายจริง ๆ ของกฎหมายนี้คืออะไร คือการสร้างสมดุลครับ ระหว่างการให้โอกาสคน กับการปกป้องสังคมให้ปลอดภัย คำถามสำคัญก็คือ กฎหมายใหม่นี้จะสร้างสมดุลที่ว่าได้จริงแค่ไหน